ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງ SIT CHANNEL ມື້ນີ້ເຮົາກະມາພູສະເຫຼົາຈຸດສູງສຸດຂອງພູສະເຫຼົາເນາະ ເຮົາກະໄດ້ມາກັບອ້າຍຄຳສີເປັນຕາກ້ອງຂອງເຮົາ
ແມ່ນ ສະບາຍດີ ທຸກຄົນ
ແລ້ວ ກໍມີ ອ້າຍເພິ່ງອາກ້ອຍ ແລ້ວກໍອ້າຍອາລີ ວິວນີ້ກໍງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ພູບັນຍາກາດຄັກອີ່ຫຼີ
ທຸກຄົນ ພູມະໂລງ ເນາະ
ພູ ມະໂລງເນາະ
ປາດ ຈຸດສູງສຸດ ໂອເຄເລີຍນີ້
ຝັ່ງກໍຈະເປັນນະຄອນປາກເຊ ໝ່ອງທີ່ເຮົາຢູ່ ແລ້ວເຮົາຂ້າມຂົວມາພຸ້ນຢູ່ທຸ່ມ
ເນາະ ເຮົາມາເດີນທາງມາທາງນີ້ ຂີ່ລົດຈັກຂຶ້ນມາທຸກຄົນ
ອັນນີ້ນະທຸກຄົນ ໂຈສຽວ ແລ້ວກໍໄອ້ເພິ່ງອາກ້ອຍ
นี่ไม่ดี
ผมตัวเสียวกว่านี่
เรายังไงเกรงใจได้หากินเนี่ย
ผมอยากเห็นแนวเสียวๆเลย
อีหลี 100% เราเกรงใจอย่างว่านี้แม่นี่แม่
หายังกินในที่โจเสียว
โอ้
ถ่ายรูปของเนาะ
คุณมากับโจเสียวผมจะพาคุณ
กีฬา จะโชว์ตลอด
กินแนวเสียวๆนะผมจะพาคุณกินแนวเสียวนี่หาง่ายๆนะผักติ้วนะ นี่คือมันไม่เหม็นผักติ้วนะ
บ่แม่น
ไม่เหม็นผักติ้วเดี๋ยวเราจะพาไปหาผักติ้วนะครับผม แล้วก็เห็ดที่ผมหาได้ผมจะเอาเห็ดให้ทุกคนกิน โอ้เห็ดขาวมากท่านผู้ชม
มึงว่าโอ้ยยังวะ
นี่เห็ดนี่ขาวนี่
ท่านผู้ชม สาว
มึงว่ากูเบาเห็ดอีกยังนะ
มันกินได้ซะบ่เฮ็ดนี่
เห็ดอันนี้กินได้เห็ดอันนี้กินไม่ได้เห็ดอันนั้นกินได้แล้วครับท่านผู้ชม
เขาขึ้นมาบ่ได้บอก
เนี่ยผมมันก็เหมือนขนมปังนะ
มันบ่แม่นอันนี้
มันกินบ่ได้เลยซั่น
ได้เฮ็ดคนทางกินได้
เห็ดขนทางนะ ผมก็ไม่รู้ชื่อหรอกแต่ว่าเจ้าสีบอก
บ่เคยเห็น
มันก็หอมโอ้
บ่เคยเห็นกินนะ
เห็ดนั้นขาวจริงๆนะ <laughs> กินได้นะตัวนั้นนะ อันนี้ก็กินได้นะเห็ดเนี้ย เดี๋ยวคุณก็ไปหากอยตื่มนะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรให้กินอีก
เนาะทุกคน แล้วก็ได้มากับไอ้เพิงอาก้อยแน่เนาะ
ส่องได้เนี่ยเอาแล้วเจอเบิร์ดไผ่นี่ฮะ ตายเร็ว มาฮะก็ขึ้นมาครั้งแรกเลยเนี่ยนี่ฮะ
โอ้
เฮ้ยก็ดูดีเธอก็ดูดีเธอยืนอยู่บนแห่งคนแบบปีนเขาเลยเนี่ย
สบายดี โจโซเจ้าเห็นบ่จะเบิ่งอยู่ช่องโจโซฮะ
โจเซียว
โอ้โจเซียว
อ้าว
ไล่งูว่าไล่ตะขาบค่ะอยู่แขนค่ะ
ฮะ
ไล่งูหรือไล่ตะขาบอยู่แขน
เมียตีครับผม ก็สักทับนะ
นี่แหละ
คือว่าป้าเมียก็คือว่า
วิวโคตรดีเลย
ปากเมียน้อย
ไปยืนไปยืน ถ่ายหัวผู้สาวเนี่ยนี่
ไปแม่ไทยแม่สู้
ผู้บรรยากาศคักอีหลีเนาะทุกคน
ไปครับกูสวยกูถ่ายแล้ว
เป็นเหวเป็นหยังผม
เฮาดำคีรี
อันนี้
บ่สม
มอ
ເນາະ ເຮົາກໍມາຊົມບັນຍາກາດຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກັບລົງເມືອລະ
โอ้ยบ่โดดดอก
ເພາະວ່າຮອດເວລາເດ້ ມັນຄ່ຳລະ
บ่โดดดอก
ປະມານໝ່ອງ 6 ໂມງແລ້ວປະມານນີ້ ເຮົາກໍຊິກັບລົງເມືອລະບັດນີ້
ตายขึ้นมา
ອັນນີ້ໂຈສຽວ
ครับผมโจเซียวนะ
ແຕ່ ຂ້ອຍ ໂຈສຽງ
ให้กูเสียงมีดเสียงปืน
ຜູ້ຄັກອີ່ຫຼີບັນຍາກາດນະທຸກຄົນ
คิดว่า
ຢູ່ທາງຫຼັງເມືອງນີ້
ติดโควิดได้
ໂອ້ ຄັກ ໆ ເນາະ ເຮົາກໍຊິລົງໄປລຸ່ມເນາະທຸກຄົນບັດນີ້
ยังรอดใช่เนาะ จม
ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍລົງມາຮອດລຸ່ມແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກັບກັນລະ ນີ້ແວະຊື້ນ້ຳກິນກ່ອນ
ยัง
ນີ້ກໍໂຈສຽວ
แก่เสือละ
แล้วผมก็จะหาของกินมาให้กินใหม่อีกนะถ้าพวกคุณอยากกินอะไรอยากให้ผมกินอะไรผมจะกินให้ดูนะ ไปแล้วก็จบคลิปให้น้องสิทธิ์นะ
เนาะไอ้เพิ่ง
<laughs>
ฝากติดตามน้องชิดหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้น้องตั้งแต่จักเดือนแล้วเจะเฮ็ด YouTube มา
ໂອ້ 7 ເດືອນລະ
7 เดือน
ແມ່ນນະ
จากคนติดตาม800เลยติ
ແມ່ນ
ฝากติดตามเราในเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชิดนะหาเงินในการเรียนการศึกษามันนี่นะเด้อ
เนาะ
อ้าวเมียเอาเมียตัวหางบ่นี่
สู้ๆ
แม่นแม่นติ
อืม
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเขาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อทุกคน